นี่เรามาอยู่กับใคร
น้องมิกครับ
วันนี้จะมาทำอะไรกันน่ะ
Wow.
วันนี้เราจะมาเล่นเครื่องเดินกันครับ
เครื่องเดินทำมาจากอะไรอ่ะ
ไม้ไผ่
แล้วนี่มันเป็นเครื่องเดินที่แบบว่าคนต่างจังหวัดสมัยก่อนที่เขาเล่นกันนะใช่ไหมเด็กๆอ่ะ
Wow.
ใช่ครับ
ที่เขาผลิตเมื่อก่อนที่ยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารต่างๆแล้วก็เล่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองมาสาธิต ให้เขาดูได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
Wow.
นะโอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะลองสาธิตเดินรอบแรกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองดูจะผ่านหรือเปล่านะลองเดินดูก่อน ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว โอ้ยยังไม่ค่อยชำนาญใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ลุกมาลุกมา เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งมา ลองให้เขาดูอีกรอบหนึ่งนะโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเมื่อกี้เรายังไม่ชำนาญใช่ไหมที่เราล้มไปอ่ะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาลองรอบที่สองกันดีกว่า
ใช่ครับ
น้องมิกเราพร้อมจะสาธิตให้เขาดูกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะโอเคเริ่มเลย ว้าวว้าวปังมากเลยปังมากปังมากปังมาก
นี่ครับเดินอย่างนี้นะครับ
<laughs> โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับขอบคุณด้วยน้องมิก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะครับติดตามต่อไปใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค